รุ่นพี่ใหญ่ของ Mitsubishi นะฮะในตอนนี้เลย PajeroSport ตัว Elite Edition ครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะฮะเพียงแค่ว่าตัวนี้เป็นแค่ขับเคลื่อนสองล้อเท่านั้นเองนะครับ ของแถมต้องบอกว่าจัดเต็มมากตัวนี้ ดีใจแทนลูกค้าเลยครับที่ได้รถคันนี้ไปนะฮะเดี๋ยวเริ่มกันที่ของแต่งก่อนเลยนะฮะของแต่งเนี่ยเราจะมาพร้อมกับอ่าเหมือนเดิมนะครับคู่ค้าของเราก็คือจะเป็น Rider M นะฮะพร้อมไฟ Daylight นะครับผมแล้วก็ในส่วนของครอบไฟหน้านะฮะจะเป็นครอบไฟหน้ามีตัวอักษรแดงตัดให้นะครับ กระจังหน้าตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะฮะมาพร้อมกับตัวอักษร PajeroSport นะครับผม จุดเด่นของตัวนี้เลยเนี่ยก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์รอบคันนะฮะแล้วก็จะมีระบบ Bird Eye View ให้ด้วยเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในนะครับไอตัวระเบิดระบบ Bird Eye View ของเราเนี่ยนี่ตัวนี้จะมีครอบมือจับให้ด้วยนะครับกันเล็บเราไปโดนตัวในส่วนของชุดสีหรือว่าอะไรอย่างนี้นะฮะในส่วนของเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะคู่หน้าไฟฟ้าทั้งคู่นะครับทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งนะฮะเบาะจะตัวนี้ระบายความร้อนดีมากต้องบอกก่อนเลยเป็นเบาะแบบโมเล่โบดูเล่นะฮะนี่เดี๋ยวไปนี่ดูกล้องหน้าเป็นกล้องหน้าแท้ของ Mitsubishi นะฮะอืมน้องแต๊กเดี๋ยวน้องแต๊กถ่ายหน้าจอไว้เดี๋ยวพี่กดให้ลูกค้าดูหน่อยในส่วนระบบกล้องรอบคันนะฮะในกรณีที่เราใช้เนี่ยพอเราเข้าเกียร์ R ปุ๊บมาอย่างนี้เลยนะฮะจะเห็นมุมรถทั้งตรงนี้แล้วก็มุมรถด้านหลังนะฮะจะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับผมคุยกันในเรื่องของแคมเปญเลยนะฮะตอนนี้อ่าสำหรับรถ พี พี วี ตัวนี้รถครอบครัวตัวนี้เนี่ยแคมเปญตอนนี้ก็คือจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะฮะอันนี้แนะนำลูกค้าเลยดอกเบี้ยพิเศษตัวนี้คุ้มมากดอกเบี้ยผ่อนสี่ปีนะฮะเริ่มต้น ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับและพิเศษไปกว่านั้นสำหรับลูกค้าที่เห็นคลิปนี้นะฮะเอาแค่คลิปนี้เท่านั้นนะฮะแอดไลน์มาตรงนี้เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไลน์ไว้ให้ตรงนี้นะครับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดห้าเก้า เท่านั้นนะฮะต้องบอกเลยว่าพิเศษมากๆดอกเบี้ยถ้าดอกเบี้ยแค่ห้าสิบสตางค์เนี่ยผมมองว่าสิบสตางค์เนี่ยผมมองว่ามันคุ้มค่าสำหรับรถ พี พี วี ตัวนี้อยู่แล้วนะฮะท่านใดที่สนใจติดต่อใต้ลิงก์นะฮะตามที่โจบอกฝากกด Subscribe เพจแรงทุกโปร by โจ้มิตซูนะครับสวัสดีครับอ่ะแล้วเดี๋ยวนี่มาดูต่อด้านหลังนะฮะนี่เอาไฟท้ายด้านหลังเป็นปาเจโร่ตัวสีแดงเหมือนกันนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ชุดแต่ง Rider M ตรงนี้ก็ทำมาเป็นท่อคู่นะฮะทรงสปอร์ตเลยนะฮะ เวลาเบรกเนี่ย ไฟจะติดทั้งหมด สี่ ดวงนะฮะ ปกติเนี่ยไฟเบรกจะมีไฟเบรกแค่ สาม ดวงนะฮะ ตรงนี้ไรเดอร์คันนี้จะติดด้วย นะครับ ในกรณีที่เราเหยียบเบรก นะฮะ ต้องบอกว่าเป็นรถ พี พี วี ที่สะดวกสบายที่สุดแล้วฮะในชั่วโมงนี้